สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มาเอาใบตองเนาะ แล้วก็พริกอยู่หลังห้องนี่มีอยู่สองหน่วย หน่วยหนึ่งครับ นี่ บักหุ่งพร้อมครับพี่น้อง มื้อนี้สิตำบักหุ่งก็ได้ หรือว่าสิตำบักแตงก็ได้ครับ เพราะว่ามีสองอย่าง ข้าวก็นึ่งไว้แล้วครับพี่น้อง บุ้ย พุ้นน่ะ ต้นหอมก็เอาลงไปครับมื้อนี้ นี่ เห็ดครับ เห็ดเข็มทองครับพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแบบรังสรรค์จักหน่อยครับ เมนูความประณีตเนาะครับเนาะ ไข่สามฟอง หัวหอม แล้วก็พริกแดงสดเนาะครับเนาะ ก็สิหั่นเห็ดเข็มทองเป็นท่อนก่อนครับพี่น้อง แล้วก็แบ่งออกเนาะครับเนาะ แบ่งออกเป็นเล็กๆ จักหน่อย พอให้คนกับเข้ากันกับไข่ได้ดีๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้สิหมกไข่ใส่เห็ดเข็มทองครับพี่น้อง ก็ได้ผักอีตู่มาแล้วครับ ต้นหอมมานำ แล้วก็พริกสดนำนะครับ มื้อนี้ก็แบ่งออกครับ ให้มันน้อยๆ จักหน่อย จั่งสิเข้ากันดีครับเนาะ กับไข่จั่งซี้นะเนาะ ก็แบ่งเป็นเคิ่งออกเนาะครับเนาะ นี่ แบ่งออก แล้วก็เอาลงไป แล้วก็เฮาก็ตอกไข่ลงครับพี่น้อง ใส่ไข่สามฟองนะครับ มื้อนี้ครับ ไข่ไก่ครับ ใส่ไข่ลง แล้วก็สิทำการ วอยตอกไข่ลงแล้วก็สิทำการคนเนาะครับเนาะ ใส่ผักเติมผักต่างๆ นั่นแหละครับ นี่ซอยหอมแดงครับ ตามด้วยต้นหอมนี่แหละครับ ก็ตัดรากต้นหอมออกก่อนเด้อครับเนาะ เฮาสิใส่จักส่วนก็ได้ครับ สองส่วน สามส่วน ก็หั่นเป็นท่อนแบบนี้แหละครับเนาะ เอาลงไปเลยครับ บาดนี้ครับ ผสมพริกแดงสดก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอาลงไปครับ มื้อนี้ โอ้ ชูรสก็ 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาร้า 2 ช้อนโต๊ะเนาะครับเนาะ แล้วก็น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง แล้วก็เนื้อหมูบดครับพี่น้อง นี่แหละครับ แล้วก็ตามด้วยใบแมงลัก ผักอีตู่นี่แหละครับ แล้วแต่ความต้องการของเฮาเนาะครับเนาะ ตอนแรกเฮาก็คนแบบนี้ก่อนครับ สักพักหนึ่งเฮาก็ต้องการให้มันเข้ากันดีเนาะครับเนาะ ให้น้ำเครื่องปรุงเข้ากับเนื้อหมู แล้วก็เข้ากับไข่ เข้ากับเห็ด แล้วก็ผักแมงลักนี่ครับ เข้ากันดีๆ กับต้นหอมครับ เฮาก็ใช้มือนี่แหละครับ ใช้มือลงไปคนเอาเลยครับ บาดนี้ โคเล่โคเล่เอาเลยครับ เนี่ย จั่งสิซึมเข้ากันดีครับ นี่ เห็นบ่ครับ น้ำเครื่องปรุงจั่งสิเข้ากับผักครับไข่ดีครับ มา บาดนี้ครับ มาห่อหมกครับ บาดนี้น้อง นี่ล่ะคือความประณีตความรังสรรค์ครับ นี่แหละครับ ห่อหมกกะสิกะบ่งามดอกครับ แต่ว่าเฮ็ดได้อยู่ครับ พอเฮ็ดได้อยู่ครับเนาะ ถือว่าเป็นงานศิลปะอีกชนิดหนึ่งครับ การทำอาหารด้วยใบตอง แล้วก็ห่อหมกแบบนี้ครับ ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปครับ ก็บ่ได้เก่งดอกครับ ก็บ่ได้ชำนาญอิหยังดอกครับ แต่ว่าค่อยๆ เฮ็ดไป พอเฮ็ดได้อยู่ดอกครับเนาะ นี่ครับ ก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับ ถือว่าก็เป็นงานฝีมืออีกหนึ่ง การทำอาหารก็เป็นงานฝีมืออีกระดับหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เลยครับเด้อที่เบิ่งให้กันครับ เฮ็ดหมกครับพี่น้อง เฮ็ดบ่งามดอกครับ แต่ว่าเฮ็ดเป็นหมกได้อยู่ครับเนาะ พอเบิ่งพอแยงอยู่ ก็เอากรรไกรตัดเล็มปลายเอาครับ ก็สิเล็มอันเดียวเท่านี้แหละครับ อันต่อไปก็บ่เล็มดอกครับ เฮ็ดอุยุอะยะไว้จักหน่อยคือเก่าล่ะครับ <laughs> พอได้หัวเราะครับพี่น้อง สิได้จักประมาณห้าหมกล่ะครับพี่น้อง ผมเฮ็ดถึงห้าหมก ก็บ่ห่อถึงห้าหมกดอก ในคลิปครับ ก็ตัดออกไปครับ เหลือจักสามหมกนี่แหละครับพี่น้องเนาะ เพื่อความรวดเร็วครับพี่น้อง เพื่อความรวดเร็ว หาพี่น้องบ่อยากเบิ่ง ให้พี่น้องไปก่อนครับ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วครับพี่น้อง <laughs> ฟ้าวห่อให้มันแล้วครับพี่น้อง เปิ้นสิหนหวยว่าซั่นครับเนาะ นี่แหละครับ ได้มาแล้วลักษณะจั่งซี้ครับ โอ้ย พุ้นนะครับพี่น้อง รังสรรค์เป็นไห้ครับ มีความปราณี เรียบร้อยแล้ว ห่อหมกครับ ตั้งหม้อนึ่งเลยครับ เลย นึ่งแบบนี้เลยครับผม ใส่ซึ่งกับหม้อนึ่ง นึ่งแบบนี้ครับ ปิดฝาหม้อยกขึ้น อายโทษโทษ สุกแล้วล่ะครับ สุกบ่ยากหรอกครับพี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ สิเปิดหมกให้เบิ่งครับ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ไข่ก็สุกเบิ่งครับ หมกไข่ใส่เห็ดครับพี่น้อง ใส่หมูสับพร้อมเบิ่งครับ ตากินบ่พี่น้อง